คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่สกินกัน เดี๋ยวผมจะโหลดสกินมาจากคลิปนี้นะครับ กดเพิ่มเติม จะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ ใครที่มีแม่แบบเองเนาะหรือว่าโหลดมาจากไหนนะครับ ทำเองไฟล์นามสกุลจะต้องเป็น .png นะครับแม่แบบจะต้องตรงรุ่นแล้วก็ขนาดภาพเนี่ยจะต้อง ตรงตามที่เกมกำหนดเนาะ ไฟล์ที่ 39 นะครับ กดดาวน์โหลดไป พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะครับคลังภาพเนาะแล้วแต่มือถือใครจะ ชื่อว่าอะไรนะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่เกม แตะที่ขีด2ขีดข้างบน กด Truck นะครับตรงนี้ จากนั้นเลือกรุ่นที่เราจะใส่ กดตรงนี้นะครับสีฟ้า มาหน้า ขวาสุดมาเมนูขวาสุดเลยนะครับ Color and Skin จากนั้นกด Add New Skin สีแดงนะครับ กด Add New Skin อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลือกรูปของเราในแกลเลอรี่หรือว่าคลังภาพเนาะที่เราโหลดเก็บไว้เมื่อกี้นะครับ กดเข้าไป เนี่ย จากนั้นแตะที่ skin นะครับ แตะที่โหลด skin ใครที่ เลือกภาพแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่า 1. แม่แบบผิดนะครับ 2. ไฟล์นามสกุลผิด 3. ขนาดไม่ได้นะครับ ประมาณ 3 อย่างนี้แหละนะครับ ลองดูดีๆ คือแม่แบบผิดนะครับ ไฟล์นามสกุลผิด หรือว่าขนาดผิดเนาะ ไฟล์นามสกุลจะต้องเป็น .png นะ ไม่ใช่ jpeg นะ ไม่ใช่ jpg นะครับ จากนั้นกด confirm เราก็จะได้สกินแล้วนะครับ ลองไปทำดูเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ